ด้วยนะผมวันนี้อยู่รายการทีมเมอร์นะผมไม่ได้จะกิจกรรมแจกทรูนะฮะ เพื่อนผมสองคนนะผมจะมาเล่นกันนะฮะใครชนะเอาไปเลยครับผม 500 ทรูสดๆนะผม
แจกจริงนะครับ แจกจริง
มาแจกจริงนะฮะไม่โกหกนะผม
กดดิเฮ้ยกรรมการ
ไม่โกหกด้วยนะ
มาต้อง 10 นาทีนะผมให้มันดู
เอาเลย
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
เป็นใจ เฮ้ย cast เกมอยู่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบาๆเบา
เตะดิ
แจกจริงนะผมใครที่อยากได้บัตรทรูนี่ add มาเลยนะครับ จัดกันทุกวันทุกวันไหนเนี่ยแล้วแต่นะผม
เตะ
ให้กูค้างให้กูค้าง
กูข้ามกันอะ
นั่นน่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด มาแล้วมาแล้วเอาละ
เฮ้ยพึ่งนะ
ไอ้กูค้างอยู่ตรงนี้อยู่เลย
กูว่าขาวอ่ะ
ไอ้มันโหลดอยู่ใช่ไหม
เนี่ยมาแล้วหรอละ
มันกูโหลดอยู่เนี่ย คำหยาบเยอะเลยนะผมเพราะว่า
แหลกวะเนี่ย
มันตื่นเต้นกันนะผมแจกทรู 500นะ
18 บวกครับบอกไปเลย
ใครเป็นที่หนึ่งแจกทรู500กติกาคือใครถ้าชนะลูกจุดโทษนี่ไม่นับนะเอาใหม่ ต้องยิงกันเองนะผมยิงกันให้ได้นะ
หลุดป่ะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมรีสอนพึ่งยาและคุณ
โอเคครับผมมา แมนยูก็เจอทีมแล้วแน่นอน
ครับพวกเราอยู่กันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
เปิดเลยเต้
ทีมอะไรวะ
ทีม
น่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นจริงๆนะครับ
อะไรไม่รู้เอ้ยเป็นหนึ่งเพิ่ง
เดี๋ยว
ครับไปแล้วครับ
เฮ้ยทำไมขยับไม่ได้ทำไมคีย์บอร์ดขยับไม่ได้
กรรมการหยุดดิ
อ่ะหยุดหยุดหยุด ได้ยังนนท์
ตอนนึงคีย์บอร์ดขยับไม่ได้ไอ้นี่ไอ้เต้ลองกดดิ
อ่ะลอง โอเคเนี่ย
ปรับเวลาให้นานเนี่ย
บับแล้วบับแล้ว ได้ยังนนท์ได้ยัง
ได้แล้ว
ยิงทำทางดีแบบนี้ครับ
โอเคครับผมแมตช์ใจนะผมรับ
ทีมน่าจะหาเจอครับ
มาผม
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้
ทิชาลิโต้
วันนี้
เอ้ยเอ้ยอุ้ยหลุดแล้วครับจังหวะนี้หลุดเปล่าหลุดเปล่าครับไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้โดนกองหลังนี่แน่นนะครับ
นะครับจังหวะนี้อาจมีโอกาสลุ้น เทอรี่อองรี
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปดูใน YouTube ด้วย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะครับจังหวะนี้ไปแล้วครับหลุดแล้วนะครับชิปมาแล้วครับลูกนี้ชิปชิปชิปมาครับชิปโอ้โหตรงให้นะจังหวะอุ้ยยังไงเฮ้ย
โอลิเวียชิลู
หลุดแล้วครับจังหวะนี้หลุดเอาไม่หลุดนะให้โกไปเลยเรา ใครทักมายังกวนตีนแบบนี้
อ้าว ล้ำ
ล้ำหน้า
ผมคิดว่าแฟนบอลคง
โอเคเราต้องดูภาพช้านะว่ามันสมจริงนะผม
ล้ำหน้าครับ ใกล้เคียงมากเลยครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะเห็น
เต้ เต้
กรรมการนี่ไม่น่าให้ล้ำ
ว่ามันถูกต้องแล้ว
กูกดเดือมาเสียเวลาไปแล้วครับผมวันนี้ใครเปิดวะไหนนนท์มาวะนนท์เปิดไปแล้วครับผม
เลยครับ
ตอนนี้พวกเขาเสียบอล
แต่ กองหลังเขาแน่นนะครับผมจังหวะนี้
อริยานเฟไลนี่
จะมีใครยิงกันได้ปะครับเนี่ย
แหลกแล้ว
คนจริงกับคนจริงก็สู้กันนะผมตรงนี้
ทิชาลิโต้
เฮ้ยหลุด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 แล้วครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับไม่หลุดครับวิ่ง
ประตูแล้ว
ไม่ทันจริงๆว่ะนะผม
เร็วกว่าครับผม โหจับเหินมาครับจังหวะนี้จับเหินมายังไงครับไอ้ฟูเฮ้ยโอ้โห
เข้ามาช่วยสกัดได้ครับกองหลังทำได้ค่อนข้างดีครับ
เอาแล้วครับผมเฮ้ยเฮ้ยกองหลังอยู่กองหลังอยู่
ไอ้โถกูจะจ่ายบนโทษจิต
โอ้โหเสียการครองบอลครับ
กองหลังยังอยู่ครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไมเคิลคาริก
ใครแหลกบอกนะครับผม
ตัดบอลได้ครับ
เฮ้ยกูแหลกป่าวะ
ทำได้
ทำไมมัน
แหลก
ดีครับ
ไม่เดิน
แหลกหยุดครับผม
กูแหลกแป๊บนึงนะ
ไม่ง่ายเลยนะครับที่นักวิจารณ์จะ
อยู่ก่อนก็ได้
เปิด
วิจารณ์ได้ถูกครับ
โอเคเนี่ย
มา
นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเอาก่อน
มึงไม่ปรากฏ
500ทูสดๆกันเลยนะผม เอาละครับจังหวะนี้ครับ
ลงได้ครับ
น่าจะหลุดปะครับน่าจะหลุดปะครับ
เกมรุก
เฮ้ยหลุดแล้วครับผมเฮ้ยโอ้โหโดนเกี่ยวนะครับกองหลังเขาแน่นนะครับผมจังหวะนี้
น่าจะยิง อริยันเฟไลนี่
เฮ้ยหลุดแล้วครับเฮ้ยโอ้โหกองหลังเขาแน่นอีกแล้วนะครับ
เกมเดินหน้าต่อไป นั่นเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกิน
โอ้ย โหนี่ไปครับเปิด
โอ้น้ำหมูไม่น้ำหมู
โอ้โหจะวิ่งเร็วครับจังหวะนี้นะครับผม
เข้าปะทะได้แข็งแกร่งมากครับนักเตะคนนี้
มันชื่ออะไรนะอะไรกระต๊อกอะไร
ลูฟานิเตอร์ร้อย
เออ ผิดตัววะ
ไปแล้วครับเขา
ที่มา
เฮ้ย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 โอ้โห
คงเซ็งกับเพื่อนนะครับ
หุย
เขาน่าจะตื่นเต้น
ที่ไม่ยอม
สัตว์เลย
น่าดูนะครับผม
ลุ้นเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าจะผ่านบอลให้ครับ
ไอ้เต้กี่นาทีเนี่ยนาทีอะ
ง่ายมากแต่ว่าเขากลับไม่
10
ว่ามันเวลาต้องเดินเฮ้ย
สนใจ
เฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวล้ำไปนะครับ
โอ้ยล้ำหน้า ออฟไซด์
ตัดสินล้ำหน้าได้นะครับ
โอเคครับ
ใช่แน่นอนครับ
เปิดไปแล้วครับผมในวันนี้
ผมคิดว่างานที่หนักที่สุดในเกมฟุตบอลก็คือ
กลางสนามครับแต่ว่ายังไงได้ด้วยนะครับผมแต่ก็โดนเฮ้ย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 
การเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ยกเว้นจากจังหวะนี้ครับตัดสินไม่ยากเลย
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโหนึกว่าจะหลุดนะครับ
เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้
แต่ก็ โดนตัดบอลไม่ได้นะครับเฮ้ยโอ้โหชน
ทำไมแหลกจังวะ
คนที่ขึ้นมาช่วยเป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับ
อย่างเร็วแรงนะผม เอาแล้วครับ
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
โดหลุดนะครับโดหลุด
ทิชาลิโต้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดครับส่งบอลมาโดยิงอย่างเร็วครับผม
ไปออกครับไปออก
ออกไปเนี่ย
ปิงกู 14 ว่ะ
คุณวีรศักดิ์ครับฟุตบอลสมัยใหม่ต้องทำประตูให้มันเฉียบ
ได้ก็
ขอไม่ต้องหยุด
ขาดและใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ
โกส่งมาครับผมกลางสนามครับมองหนึ่งทีเอาไม่มองครับเช็ค
คุณเห็นด้วยหรือไม่ ถูกต้องแล้วครับ บางครั้งมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในเกม
หลุดปะครับผมเหมือนจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดนะครับ
ต้องได้ประตูทันทีครับ
ไม่หลุดว่ะเฮียติด
โกครับผมเฮ้ยโกใจเย็นโกอย่าออก
ถูกทดสอบด้วยการใช้เท้าเล่น
ถ้าเอสซิกอนเดอร์ซาช่วยกูนะก็จะได้
มาครับ เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผม
เป็นจังหวะที่องรีดักบอลเอาไว้ครับ
หลุดนะครับหลุดนะครับน่าจะหลุดนะครับผมว่าไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองหลังเขาแน่นครับกองหลังเขาแน่นครับ
เข้าบอลได้ดีนะครับแย่งบอลกลับมาได้โอ้โหดูแล้ว
แน่นจริงว่ะเฮียปลาสลิดเนี่ย
ทิ้งว่างๆครับโอกาสที่เขาเล่นบอล
กองหลังเขาแน่นนะครับ
ไมเคิลคาริก
ดูแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วครับผมจังหวะนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
อุ้ย โดส่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดครับหลุดครับจังหวะนี้หลุดโอ้โหล้ำครับ
แม่คาริโตเลย โอ้โหเฮียหลุดแล้วอุ้ยล้ำหน้าล้ำหน้าออฟไซด์
ผมยกขึ้นมาครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน
สัตว์เอ้ยกูบอก
ได้
ยก
คำเดียวว่า
กดเลย
ล้ำหน้านะครับชัดเจนครับ
เซ็งเลยครับลูกนี้พลาดไปได้ไงครับผม
โอกาสทองในการลุ้นประตู
มันจะได้อยู่แล้วใช่
เปิดไปแล้วโอ้
แต่แล้ว
แก้เกม
จำบงได้ครับ
กับยกธงล้ำหน้า
ไป
เฮ้ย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 หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับฟานิเตอร์ลอยครับผม
แน่นอนครับเขาต้องยิง
ยังไง ยังไง
นี่เป็นจังหวะยิงที่อาจจะทำให้อาเวลเอนันเดส
เฮ้ยโอ้โหไม่เข้าครับเฮ้ย 1-0 ครับ 1-0ครับผมจังหวะนี้
โอ้เข้า
ดู
เอาแล้วครับผมเขาโดนเจม 1-0ครับ 1-0แล้วครับผมโอ้โห
เก้าร้อยมา 500
เขามีโอกาสได้500 บาททูแล้วนะ
ทำได้อย่างไร
ไอ้สัตว์
ทำ
ผมจังหวะนี้
เฮ้ยแข็งไอ้เหี้ยแข็งอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็น
ไปแล้วครับเขาได้ครับประตูนี้ ผู้รักษาประตู
ไอ้เหี้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน
ยังไงเฮ้ยนนท์ครับ
ได้ยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ
นนท์ครับหลุดครับ
โอ้ย
แต่ว่ากองหน้า
แม่ง
ไม่รอดว่ะ
โถมเข้าไป
นิด
โอ้ยแหลกว่ะ
ซ้ำจนฝ่าย
เดียว
ไม่ต้องหยุดเล่นต่อไป
จากมีประตูเกิดขึ้นครับ
นนท์สู้หน่อยนนท์สู้หน่อย
เจ้ามัน
สกอร์แล้วครับ 1-0
นนท์ นนท์นิดหน่อยนนท์นิดหน่อยนั่นแหละเพื่อน โอ้โหนิดเดียวเนี่ยจะหลุดอยู่แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวกูก็
เวนรูนี่
ไม่รู้นี่ส่งให้นะครับผมไอ้โดยังไงโดชิปนะแต่วิ่ง
คริสเตียโนโรนัลโด
ชาลิโต้เหี้ยลงนัดแรกยิงนัดแรกอ่ะ
ไม่ทันเนี่ย ไปแล้วครับผม
อ้าวมึงเพิ่งซื้อที่คาริโต้มา
ซื้อมา
ไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับใน
นัดแรกยิงนัดแรก
เอาแล้วครับโอ้โหโดนแย่งได้นะจำบอลช้าไป
ฟุตบอลยุคใหม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมที่เก่งเรื่องการตลาด
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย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 
พวกเขาคือแบรนด์ของความสำเร็จ
เวลาจะพลาด
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นช็อตที่เยี่ยมมาก
โอ้โหแต่ไม่เข้านะครับ <laughs>
กูยิงปกติเนี่ย ยิงปกติเนี่ย
เอฟล่าส่งมาเนี่ยผมจังหวะนี้โอ้โห
เนมันยาวิดิช
ดูนี่ฮะ
เวนรูนี่
ไปเลยผมโอ้โหโดนตัดบอลเนี่ยจังหวะนี้แต่ยังไงครับโดนตัดคืนนะผม
เอาละครับพวกเขาเสียบอล ริโอเฟอร์ดินานด์
อ๋อทีมเขาแน่นจริงนะผมทีมนี้ แมนยูเขาพีดิบนะโอเค
คริสเตียโนโรนัลโด
อ้าวอ้าวอ้าวครับโดนแล้วครับผม ทีมอะไรไม่รู้อ้าวเฮ้ย
เอ้าไปแย่ลืมบอก
เพื่อนร่วมทีมพยายามหาคนช่วยครับ
ไปเย็ดไปเย็ด ไปเย็ด
อายเลยผมลูกวันนี้เฮ้ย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 วิ่งเร็ววิ่งโอ๊ยเอาเฮ้ยโดนมันน่ะ
เอานะครับ แต่ไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อ
ไม่โดนครับ
เวละ
เปิดพื้นที่
ตอนนี้ยังไงครับเปิดมาครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหจะไม่ได้เนี่ยผมตัวเตี้ยไปนิด
เอาครับเกือบได้โอกาสส่องไกลเลยทีเดียว
ปุ๊
เดียว
คาลิก
มาเวลูนี่
จังหวะนี้ 500อยู่กับอาบูคาโนเจมนี่ผม
ทิชาลิโต้
โอเคนะเดี๋ยวกดแท็บไปดูชื่อ
เราเกมได้อ่ะ
ไปครับรุดฟันนิเตอร์
เนี่ยผม
เขาต้องมุ่งหน้าเข้าหาประตู
ลอย
ยังไงครับหลุดแล้วครับ
ฟันนิเตอร์ลอยครับ
ยาวเลย
ผมจังหวะนี้ก็
คุณผู้ชม
ครับตรงนี้
ยิงนะครับยิงเอาติดติด โอ้โหมันไม่ส่งพลาดน่าจะได้นะครับ
โอ้ยเบเกอรี่สังขยา
เอาแล้วครับผม
ซัดจังหวะนี้
ไม่ใช่วะไม่ใช่
อุ้ย
โอ้นี่เป็นจังหวะ
ครับ
อุ้ยติดครับจังหวะนี้ติดครับยังไงครับ
บล็อกที่สำคัญอย่างยิ่ง ตัดบอลได้ครับ
โอ้
ทำได้ดีครับเกมรุก
โห แมนยูนี่รู้สึกเขาจะดุมากนะผมได้บอลยิงอย่างเดียว
ชิลู ฟองลิเบอรี่
ไปแล้วครับของลิเวอรี่ครับ
โอ้ยที่ยังไม่ติดดีดิ ติด10 ยูไหมเนี่ย
อาริก
จังหวะ
ใช่
คนหนึบ
ธรรมดาเฮ้ย07ดิ
เฮ้ยยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้
บวก 5เหรอ
ชิปไม่ชิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนิดเดียวทำไมเฮ้ยแหลกครับผมแหลกครับ กรรมการแหลกครับผม เฮ้ย
เฟอร์ดินานด์
โอเคหายแล้ว
2 นาทีครับที่จะทดเวลาของผู้สองครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาวฟาว
2 นาทีทบเวลานอนทดเวลาเฮ้ยลง
อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ฟาว
เฮีย
ไม่ไร
ภาพนี้เร็วมากครับมันแหลกที่หายแล้วตอนนี้
เอ้า
แย่งบอลคืนมาได้ครับหลังจากตัดบอลได้
กูให้นักเตะวิ่งแล้วเดี๋ยวครึ่งหลัง
บายแล้วผมตอนนี้โอ้โหครับคือง่ายจบดองได้ 1-0 นะครับผมมันอยู่ได้เนี่ย
หมด ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับวิทยาศักดิ์เกมนี้
โอเคครับผม
ใช่ครับไม่มีอะไร
แก้กดอะไรเตะ
ไปพบกัน
เลยแต่โอกาสการครองบอลทุก
เต้เดี๋ยวมึงถ่าย
อันนี้
อย่าง
ตอนส่งไอ้นี่ด้วย
รอบสอง
เท่ากันหมดในทุกแง่ทุกมุมนะครับ
ดิตอนให้เงินด้วยดิว่าเป็นจริง
ดูแล้วแยกไม่ออกว่าทีมไหนจะเอาชนะได้
ให้จริงให้จริง เดี๋ยวส่งมาทูในการีน่าเลยนะครับผมใครที่ชนะเนี่ย
มาแล้วนะครับครึ่งหลังเริ่มต้นแล้วครับ
คือใครที่อยากเจอแข่งนะผมก็แอดการีน่าไม่ได้นะครับผม แล้วก็ให้เข้าท้องมาเจอกัน
เอ้า
การได้ดีครับรูนี่
ทำกิจกรรมทุกเดือนไหม
เอาแล้วครับผมในวันนี้ทีมเขาหยุดนิดหน่อยเกิดการแหลกนะ
ใครอยากแข่งก็มาแข่งเรา
ไปแล้วครับ
อยู่ทำไมวะเจม
เย่
ไปเวลูนี่
ครับ
เติมได้ดีครับจังหวะขึ้นเกมรุก
ยังไงครับ ลูนี่ชิปมาครับเอาแล้วครับผม
อุ้ยวาลาน
นะเอ้ยยังได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องไว้ใจผู้รักษาประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยครับ2-0ครับผมจังหวะนี้ครับ
นี้ก็ได้ลุ้นนะครับเซต
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยชาลิโต้ลงมานัดแรกยิง2 ประตู
ทึ่งมากครับตอนนี้เขาสร้างโอกาสที่จะ
ถ้าอยากแข่งกันก็ทิ้งลิงก์กันนะครับ
แล้วก็ซัดบอลตรงตาข่ายครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้เปิดไป
โหอะไรวะ
เขาซัดคนเดียวไป 2
2-0 แล้วครับ
ลงมานัดแรกครับเพิ่งซื้อมาสดๆ
ประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆ
รู้สึก
จากตลาด
ไม่น่าคืนหลังเลย
ว่า
เข้าระยะอันตรายเคล็ดลับก็คือ
ทางทีมแมนยูนี่จะชิลแล้วนะครับผม
ยิงให้เข้ากรอบก็จะทำให้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ป้องกันไปเลย
รู้สึกชิลแล้วนะทีมแมนยูเนี่ย
เป็น 2-0 ครับ
เอาแล้วครับผมมันไม่
มีผู้เล่นมาช่วยเขาทางซ้ายแล้ว
เอาไม่ยอมครับไม่ยอมครับยังไงครับเสื้อน้ำเงินครับเสื้อน้ำเงินนะ
ริโอเฟอร์ดินานด์
โอ้ยนิดเดียวเท่านั้น
เสื้อน้ำเงิน
เสื้อน้ำเงิน
สกัดได้ดีมากครับ
โอ้
เสื้อแดงเขาหนึบกว่าครับ
ย
ตรงนี้รอเพื่อนอยู่มาแล้วครับ
อ๋อมีได้ท่าบอกนะครับเราก็ชิปให้นะโอ้โหท่านี้สุดยอดมากครับ
ลุคฟานิสเตรอย
ทำได้ไงนะ โอ้โห ไม่ได้โอ้ยังได้นะโอ้โหจะจับบอลได้ดีนะขายาวเกินไปนะ
ได้บอลคืนมาแล้ว ชิรู
ชิคลูครับผม
โอ้โห
เหนือชั้นมากๆครับจังหวะดักบอล
ทีมอีกทีมน่าจะเครียดนะครับผม
ไมเคิลคาริกทำไม่ได้
เดอะโค้ดอะไรวะเนี่ยเดอะโค้ดอะไรไม่รู้นะผมไม่รู้จักนะชื่อ
โอ้ดูน่ากลัวครับเกมรุกแต่ว่าสุดท้าย
อ่านไม่ออกครับ
โค้ดไอซี่
แล้วกองหลังก็เข้ามาหยุดเอาไว้ได้
นั่นแหละครับผม ไอซี่นี่ไอซิ่งเหรอ
เปลี่ยนการครองบอลครับ
โอ้โหเดอะโค้ดไอซิ่งนี่ผมรู้เลยใคร
ไม่สามารถจะเก็บบอลเอาไว้ได้พวกเขาเสีย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอาให้
เขาตัดบอลได้นะแต่จับบอลไม่ได้นะ
จอดำจอดำแป๊บนึง
เรียบร้อยสวย
อุ้ยเนี่ยโดนนะผมตัวสูง
โอ้พี่หมูไม่พี่หมู
เวลูนี่ครับเวลูนี่ยังไงโอ้โหหลอกไม่ได้นะครับ
เขาต้องการเพื่อนช่วยทำเกมรับ เอารออยู่แล้วครับ ชิรู
ชี้รูส่งให้นะผมแต่ไม่ได้ครับ
เรียบร้อยอองลี
เขาได้
ไม่หลุด
โอ้โห
บอลครับแล้วก็เสียบอล
นะครับผม เหลือกี่นาทีนะครับผม เหลือประมาณ40เอ้ยเหลือประมาณสัก 30 นาที
เฮ้ยทำแฮตทริกได้ปะเนี่ย
หลุดครับหลุดแล้วครับยังไงครับหลุดแล้วครับยิง
ล็อกหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาลิโต้เฮ้ย
แล้วครับยิงแล้วเรียบร้อยครับ
ยิงอัน
ทิก
โอ้โหแม่ง
เรียบร้อยครับผม
นัดแรกทำแฮตทริก
ยิง 3-0 เลยอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
นัดแรกครับ
ตัวเดียวยิงไป3 ประตูนะครับตรงอันนี้ครับผม
นัดแรกของเขาครับแฮตทริกครับ
แฮตทริกครับ
โอ้โห
โอ้ย
เป็นวัน
แฮตทริก
เศร้า
ที่เขาไม่ลืมอย่างแน่นอน
นะครับผมน่าจะจบแล้วนะครับน่าจะจบเกมแล้วนะผมท่านี้
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับผม
แฮตทริกแล้วครับ
โอ
ไม่คิด
ตอนนี้
เคครับ
ว่าเขาจะทำได้
ผมโล่งแล้วครับตอนนี้
อย่าเพิ่งยอมไปเนี่ยผมมันอาจจะทีมมันอาจจะฮึกเหิมแบบ4-0เลยอย่างนี้นะ
โดนประกบตัวหายใจรถต้นคอซะขนาดนั้น 3-0 ครับ
เอาเลยครับ
คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับ
โอ้ โหเนี่ย
เป็นการดึงกองหลังออก
กองหลังเขาแน่นชิบหายเลยนะผมเนี่ย
ฮาเวียร์เอนันเดสชิชาลิโต
หลังแม่งแน่นจริงๆ
อ้าวเฮ้ยอ้าว
ดูครับโรนัลโดโชว์
เฮ้ยโอ้โหแต่ออกครับ
โอ้โห
โอ้
โรนัลโดปีอะไรมันอยู่แมนยูด้วยเหรอ08อ่ะ
8
ฟองลิเบอรี่
อยู่แมนยูดิ
เอาละครับ
เด็กแมนผมเด็กผิดครับ
โอลิเวียชิลูนักเตะประสบการณ์สูงครับ
โอ้โหมีหลอกน่า
ประคองกับเพื่อนร่วมทีมได้
โอ้จะไม่ได้ครับ
โอ้โห
ไปแล้วชิปนะครับโอ้โหไม่ชิปครับส่งให้เบาๆนะ
ประสบการณ์เหลือเฟือเลยนะครับ เขาผ่านเกมมาอย่างโชคโชน
โอ้
ปึ๊บ
โดไปแล้วครับโดยังไงโด
พลาด
โอกาสทองจริงๆครับ
ยิงครับ
ลูกนี้ครับพลาดครับชิชันโต้ครับโอ้
ชิปมองโอ้โหนิดเดียว
ไม่มีอะไร
โหจะทำ
เท่านั้นนะครับผม
ยุ่งยากสำหรับนายประตูครับ
ทริปเปิลไม่ได้ครับ โอ้
เย้
ไม่ได้ว่ะจะทำทริปเปิลไม่
แต่ไม่ต้องซีเรียสนะผม
เวน
ได้ว่ะ
3-0 น่าจะจบสกอร์ได้แล้ว
รูนี่ หลอกกองหลังได้
ปึ๊บ
จบแล้วเนี่ย
เอาแล้วครับผมเอาแล้วโอ้
ลุดฟานิสลอย
คุณนิสรอย
โหเบาไปครับ
อะไรที่มา
ได้ตัดออกครับ
โอ้ยเกลียดเลยครับ
เครียดแล้วผมทีม
เอ้า
การครองบอลแล้วนะครับพวกเขา
นู้นเครียดแล้วครับ
ชิปครับ
โดนแย่งได้
ปุ้ง
ชิปอีกต่อครับหลุด
ชิปแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยยังไง
แบบนี้สวยครับ
อะไรที่คาริโต้อุ้ยจุดโทษ
โอ้ยอ้าวจุดโทษครับจุดโทษครับเรียบร้อยครับจุดโทษ
ผู้ทำให้จุดโทษ
นี่ครับคน
ครับผม
ว่ามี4-0นะ
<laughs> คนนี้ตะลอยนี่ผมเอาครับยังไงครับเฮ้ยลองนิดหน่อยเอ้าโหจะหลับ
ดูสิ
โอ้โหไม่
ได้
ครับ
ได้
ครับผม
จังหวะนี้ผู้รักษาประตูสุดเหยียดเลยนะครับ
เว้ย กูนึกว่ามึงจะพุ่งแล้วเห็นไหม
จุดโทษ
ทำได้เยี่ยมมาก
เอาแล้วครับโอ้โหจะทีมน้ำเงินนี่
เสียการครองบอลไปซะอย่างนั้นครับ
วันนี้ตะลอยทำประตูในเกมนี้ไม่ได้อ่ะ
เอาละครับเพื่อนเข้ามาช่วย
ทีมอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตรงกลาง
ไม่ใช่วันนี้ตะลอยแล้ว
เฮ้ย
วันนี้ตะลอย
เฟอร์ดินานด์
โหดนะโหดครับทีมเขาโหดครับเหลืออีก
ปกติมันทำได้ทุกประตู
คาริ
30เหลือประมาณ20นาทีเนี่ย
รุดฟานิสเตอรอย
20วินะเอาง่ายๆครับผม นนท์ สู้เขาหน่อยนนท์
ฮะ
สู้เขาหน่อย
นี้คิดได้ดีครับ
โอ้ไม่สู้แล้วเยอะ 3-0 แล้วเนี่ย
ทำได้ครับอันตรายลง
ลูกนี้น่าจะทีม
เวนรูนี่
อุ้ย
แรกว่ะ
บอลหลุดไปแล้ว
มันเจ็บเยอะด้วยไงทีมแรก
บอกแล้วทีมแรก
เวนรูนี่ครับดักเอาไว้
ปึ๊บไมเคิลคาริ
เจ็บเยอะเอ้ย
เป็นความพยายามที่สุด
คาริ
เฮ้ยโอ้โห
ยอด โชว์ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตู
ปัดได้เนี่ยผมกลัวเขา
ถึงครับ
คาริ
ขึ้นมาทั้งทีมเลยครับนี่เป็นจังหวะ
กดอะไรเต้
กดเลยโอเค
เตะมุม
เฮ้ยลูกมุมนะผมเอฟล่าไปแล้วครับผม
แล้วอย่าลืมช่วยกันตีบวกกันด้วยนะครับ
โอ้โหจะไซนะโอ้โห ลงไปนอนกับพื้นกองยาอุ้ย
นะครับ ป้องกันลูกยิงครับ
จังหวะนี้มงเฮ้ยโอ้โห
รุดฟานิสรอยโอ้โหป้องกัน
ลุดฟ
ไอ้โอ้
ได้ครับแต่
นิสลอย
ยโอ้โหเฮ้ยเข้า
ยังอยู่
สุดยอด
เฮ้ยครับผม
เอ้ย
ฟานิสรอย
4-0 ครับ
ยิงได้แล้ว
4-0 ครับจบแล้วครับจบสกอร์แล้วครับผมจบสกอร์แล้วครับจบแล้วครับ
ยิงได้แล้ว
4-0 ครับผม
ทำประตูได้แล้ว
มุมนี้แคบมากครับ
ทำประตูได้ในนัดนี้แล้ว
โอ้ยจังหวะนี้ไม่น่าจะเข้านะจะเข้าได้ไงครับ
ผมคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะป้องกันจังหวะนี้
เด้ง
สุด
แม่งเอ้ยไม่
ได้
ยอดผมดูครับ
น่าเข้าเลยลูกนี้
แคบเหลือเกิน
โอ้โห
แต่เขาก็ไม่น่าจะยิงได้จากมุมนั้น
เครียดนะผมเป็นทีมนู้นนี่เครียดนะครับ
แต่ก็เป็นประตูไปแล้วครับ
เครียดดิ
เอาละครับพวกเขาครองบอลได้ครับตอนนี้ 4-0ครับสกอร์ที่ออกมา
500นี่ย่อยสลายไปกับมือครับ
ศึกแดงเดือดเลยนะ
ชิชาลิโต้
ติดแดงเดือดใช่ครับ จังหวะนี้ยังไง
โห
อ้าว
โหนึกว่า
มาไม่ทัน
ขอบคุณครับแล้วก็หยุด
จะหลุดเนี่ย
ว่ะ
การผ่าน
สงสัยจะง่ายไปลองอีกสักรอบไหม
ใครพูดเบาเลยเฮ้ยยุ่งเลยอย่ายุ่ง
ลุดฟานิสรอยผู้สาประตูต้อง
อุ้ย ยังแรงครับแต่ไม่เข้านะลูกนี้ เอาแล้วครับ
เปลี่ยนการครองบอลครับอ้าวแล้ว
โป๊ะ เรียบร้อยครับโอ้
โอ้โห
เรียบร้อยครับ 2
โห
5-0
ลูกเลย
ฟานิส
ไอ้
ครับ
รอยยิงได้
สัตว์ โหดจริงครับผมโหดจริงครับ
โอ้ไม่นั้นทำแฮตทริกแล้วถ้ายิงจุดโทษเข้าแฮตทริก2คนนะทีมว่าถ้า
โหจบแล้ว
ประตูนี้
ยิงจุดโทษเข้า
โหดจริงครับ
แฟนแมนยู
โอ้โห
โหดจริงครับทีมนี้
ก็
สุดยอดมากครับ
เตรียมฉลองได้เลยครับ
5-0 แล้วครับผมน่าจบแล้วครับไม่มีทางสู้เลยผมบอกแค่นี้
เขาต้องการทำให้เกมนั้นชนะขาดไปเลยครับ บอกตรงๆว่าทึ่งมากสำหรับประตูนี้
ขอไม่กินไข่พอ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดบอลออกไปแต่ว่ากลับยิงประตูได้อย่างงดงามซะอย่างนั้นเอง
เฮ้ยสักลูกนะสักลูก สักลูกก็ยังดีใช่ไหมเพื่อน แต่ไม่น่าจะได้ยังไง
โอ้โหสักลูกอะ
เป็นโอกาส
ยังไงยังไง
แล้วก็ยิง
โหซัดไม่ได้
ดีเลยเหรอ
กองหลังเกียร์
เป็นฮีโร่
ติดครับ
ยิงเข้ายากครับ
เลยครับจังหวะนี้
กองหลังเขาแน่นนะผมก็บอกอยู่นะ มันต้องฆ่าทีมนนท์หน่อยนนท์
กองหลังเล่น4ตัวครับไม่ได้ทำแผนบัตอะไรทั้งนั้นเลยครับ
โอลิเวียชิลู เป็นโอกาสที่ดีมากครับ
อาจจะยิงก็ได้เต้ใครจะรู้
ทางทางของเขา
เสื้อเหลืองมาครับใบเหลืองครับผม
กำลังเข้าสู่ช่วง 6นาทีสุดท้าย
ไปครับชิชาริโต้ครับ
ชิปมาครับชิปมา
โทรเลยครับโทรเลย
ไปแล้วครับไปแล้วเฮ้ย
ใครพูดอ่ะ
อ้าวยังไงเกี่ยวไม่ติดครับ
เอา อุ้ยให้เต็มๆนะให้ดูเต็มๆนะตรงนี้
เอาทุ่มบอลในคู่แข่งซะงั้น
ส่งยังไงครับเฮ้ยโอ้โหเกือบรอดเนี่ย
ฟองลิเบอรี่แต่วันนี้เพื่อนร่วมทีมเติมขึ้นมาได้ดี
เติมขึ้นมาดีนะ
อ้าว
ไปครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับไม่หลุดหรือเปล่าหรือเปล่าไม่น่าจะหลุดแล้วครับ
ต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ
ยากยากยาก
ฟึบมง
มุม
ยากโอ้โห
โอ้โห ลูกนี้สวยนะถ้าเข้านี่สวยเลยครับ
ปฏิกิริยาเลยครับ
แล้วโกเขาตำนานเนี่ยผม
ก่อนที่ผู้ตัดสินจะให้สัญญาณนะครับ
บวกเท่าไหร่นะเจม
ครั้งแรก
1 หรือ 2 นาทีในช่วงทดเวลาหัวใจสำคัญในแนวรับเลยนะครับโอ้โหเข้าปะทะได้ยังไงครับ
อุ้ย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 เจม เรืองศักดิ์
ทีมน้ำเงินว่าไงครับ
โอ้เศร้าดิ
เจมส์ ให้มันยิงสักลูกเจมส์
ไม่เอา
โอ้โหจบครับจบด้วยสกอร์ 5-0
โอ้โห 5-0
สินยุติเกมเรียบ
นะเป็นแมนยูชนะนะครับผมก็
เต้ส่งมา
500ทูอยู่ในกำมือนะฮะโอเคครับผม
เกมที่เรียกว่าไม่ต้องเครื่องน่าจะเล่นแบบไม่เต็มที่
รอสักครู่นะเดี๋ยวทำการให้นะครับผม โอเคฮะทักกาลีน่ามาเลยนะผมใครที่ชนะโอเคนะ
ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ใช่ครับ
โอ้ยรางวัลปลอบใจเต้มีไหมเต้
โอเค นี่คือคนที่ชนะผมอาโวคาโนเจมนั่นเองนะครับก็500ทูนะครับอ่ะให้ไปแล้วครับบัตร
แอดมาได้นะครับแอดมาได้
นี่คือบัตรนะครับผมให้สดๆนะผมบอกแล้วนะ ให้สดๆนะลองเติมมาดูนะครับผม
เราไปเต็มตัวได้
แต่เขาไม่ได้นี่ยิ้มหายเนี่ย <laughs> น่าอยู่แล้ว
เติมไม่ได้ก็เริ่มใหม่อ่ะเริ่มใหม่
ใครทัก เฟซกูมาเลยอะเต้
ได้ยัง
เต้มาคำกูตายไงเต้
แป๊บนึงเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน ก็มาดูทีมฝั่ง้
โอ
ได้ปะ
my god มาได้ครับ
โอเคครับผม
ถ่าย
เครดิตที่เจมเครดิตบวกหนึ่งไหมบวกหนึ่ง
เครดิตครับ
โอเคครับผม
บอกดีว่าได้
ได้นะผมก็ทำการเติมได้นะถ่ายรูปมาก็ได้ถ่ายรูปมาก็ได้ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อนะ โอเคครับ
เขาไม่เชื่อใครไม่เชื่อถ่ายดีกว่าถ่าย
บวกหนึ่งนะเผื่อไม่เชื่อนะผมก็ถ่ายรูปมาเลย เดี๋ยวให้ถ่ายรูปมาเนี่ย อันนี้ไม่ได้หลอกนะผมถ้าผมหลอกนี่ไม่ลงคลิปหรอกครับ
กดปิดไปแล้วทำไงอ่ะ
อ้าว เอาไม่เป็นไรเนี่ยผมก็ถือว่าได้แล้วกันเนี่ยก็ เดี๋ยวมาดูทีมแมนยูฝั่งนี้กันครับผม
ได้อ่ะ
โอเคครับ
ผู้ชนะ
full team นะแมน
ทีมเจนเนอร์สุด ยอดอะ
full team แมนยูนะแล้วก็บวก5เกือบ full เกือบทั้งทีมนะผม
ไปซื้อเอ็ดวินวานเดอร์ซานแป๊บนึงนะครับ
โอ้โห
เอ็ดวินวานเดอร์ซาน 5นะครับ
แล้วก็มาดูอีกทีมหนึ่งนะผมทีมท้าชิง
ไอ้เต้มา
ฮะ แป๊บนึง
แอดเล่นแหละแอด
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ